นี่นะฮะ เอ๊ะท่านผู้ชมดูนี่ เห็นไหมเห็นไหม หิมะตกอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะ เย้ หิมะตกอีกแล้ว ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ากี่องศาแต่ว่า นี่นะฮะ หิมะตกได้เวลาออกไปเล่น เย้ มึงทำอะไรกู ดู ไม่ปิดเฮ้ยเฮ้ยมาเอา พยายามเผาคน มึง พยายามเผาคน มันสกปรก อย่าเฮ้ยโกโก้เย็นไหม
ปัญญาอ่อนเนี่ย
อ้าวว่าไงนะว่าไงนะไอ้โก้ว่าไงนะ ว่าไงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเก็บระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยอย่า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 ไอ้สัตว์มึงอย่านะมึงอย่านะ อย่านะครับอย่านะครับเออ เฮ้ยล่าสุดจะปารองเท้าวะ
ว่าขนาดคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มั่นใจนะฮะเจอคนอยู่ด้านหน้านะครับผมก็ ใช่ครับคุณทำอะไรแปลกๆวะ คุยก่อน โอ้ย ไปมาถึงร้านแล้ว เฮ้ยโก้โก้โก้กูรักมึงกูรัก
มึงจะมาขยับมึงทำเหี้ยอะไรไป
ไอ้ป้าเดี๋ยวร้านปิดไม่เอาอย่า
เฮ้ยเรื่องนี้แม่งเด็กน้อยว่ะเฮ้ย
เมื่อกี้คุณทำไปมากกว่า ไอ้เหี้ย ไม่เชื่อ แล้วมึงจะปาใส่กูทำไม ตากล้องโดนปาตากล้องโดนปา ไปไปไปท่านผู้ชม ไอ้ อย่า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 หยุดอย่าหยุด เฮ้ยมีคนหนีสงคราม เฮ้ยเจ้าหูเชี่ยก้อนหิน ไอ้เชี่ยก้อนหินไอ้สัส อย่าอย่าอย่า พันธมิตรกันครับพันธมิตรกันพันธมิตรกัน
ทิ้งไปแล้วในเรื่อง
ไม่แปลกที่จะทิ้งไอ้เหี้ย
ไม่ถึงสักทีร้านค้าเนี่ย
โอ้ยทำไมรู้สึกว่าร้านมันไกลจังเลย
เออ
ทั้งที่เราก็เดินมาตั้งนานแล้วนะ
จริง ได้เวลาแวะร้านรองเท้าแล้ว
จะเข้าเหรอ
ไม่ขากลับก่อนแล้วกัน
ได้ นี่นะครับ
อยากมีอยู่นี่เลยครับ เหมือนร้านพี่ที่อยู่เมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้ร้านแม็กอะแต่ว่าไม่จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนน่าจะตรงข้างหน้านู่นอีก
มันมีแม็กอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ไอ้แม็กที่มันเป็นแบบแม็กชีสอะที่เราเจอกันในตอนหน้าเลือกงานกันตอนแรกที่เราจะเลือกลงที่แม็กแล้วเราไม่เลือก
อ๋อ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันอยู่ตรงนี้ก็มี
นี่แหละอยู่แถวๆนี้แหละถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยธงชาติ นี่นะครับบรรยากาศเมืองโอ้ดอท
นี่ไงอยากสักลายสัก
เชียร์ร้านแม่งมีฮาเว่ด้วยอ่ะ ขอเดินถ่ายแป๊บนึง โอ้ร้านสักนะฮะ มีฮาเว่อยู่ข้างในด้วยแต่ผมไม่กล้าเดินเข้าไปถ่าย เอาอีกแล้วเหรอ
เข้านี่ไงเข้าไปสักสักลายเดี๋ยวได้ถ่ายเลย
<laughs> สักเสร็จปุ๊บกลับไปบ้านไอ้เหี้ยเกม
เออ เออ ดูมันทำอะไรมา
<laughs> อ๋อพอดีว่าเพื่อนข้างทางเขาแนะนำมาครับแม่
โอ้
<laughs>
เข้าไปได้100
เฮีย ร้องไห้ไปนะ100 เหรียญเนี่ย
เออโอ้แพงด้วยดิสักอยู่นะ
เนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยสักทีเท่าไหร่วะ 3,600 เอ้ย <laughs> ใช่ไหม 3,600วะ
หลักกูก็หลายพันขึ้นแหละกูว่าอยู่นะ
ไอ้เหี้ยกู
สักรอยเล็กๆก็เป็นพันนะ
ประมาณ 3,600แหละกูว่านะ มันโคตรแพง นี่นะฮะ จะถึงแล้ว
เออแต่แถวนี้ไม่ไฮลิ่งเลย
ไม่มีเหรอ
เออแถวนี้ไม่มีส่วนใหญ่มีอยู่โซนฝั่งนู้น
จริงเหรอ
ใช่
นี่ก็เป็นการตามหางานสองของพวกเรานะฮะ
เดินไกลนะโอ้โห
เขาเน้นปลอดภัยไง
เออ
เน้นปลอดภัย
สงครามแค่ไม่กี่ครั้งเราก็ชนะสงครามได้แล้วล่ะ easy
<laughs> ใช่ไหมเราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน
เยี่ยมจริงๆ
<laughs> ถ้าคุณสังเกตเมื่อกี้ไม่มีใครปาอัดหลังคุณเลยจริงๆนะ
โอ้เต็มหลังกูเลยย่า
<laughs> เขาเรียกว่า
กูคิดว่าตอนอะไรวะตอนไทยที่ญี่ปุ่นมาขอผ่านแดนเลยย่า
<laughs> ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเป้านิ่งใครก็ชอบระยะประชิด
เต็มหลังเลยโอ้โห
โอเคใกล้ถึงแล้วอะฮะ โอ้ ว้าว รถใหม่ สักคันวะสักคันวะ
โอ้ยบ่มีตังค์หรอกครับ
เฮ้ย ใครบอกว่าจะซื้อ
อ๋อเราจะเป็น CJ
เฮ้ย get the fuck off my car bro
โอ้ กดโค้ด
ตื้อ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 
โอ้ยกดโค้ดไม่ทันโดนตำรวจยิง
นี่นะฮะ บรรยากาศในเมืองก็ดูเงียบงัน เงียบไหมวะ
เอ้ยแต่ว่าก็แอบดีกว่าช่วงแรกที่เรามาอยู่นะช่วงแรกที่เรามาเมืองร้างแบบเมืองร้างจริงๆเงียบแบบ
เงียบแบบเงียบแบบเงียบพี่เหี้ย เอาเชี่ย ไอเฮียทำไอสัตว์
เออ
เงียบแบบเงียบป่าช้าไปนะ
จริงนี่ก็แบบว่ารู้สึกว่าดีขึ้นมากว่าวันที่มาแรกๆเยอะอยู่ที่แบบว่าอย่างน้อยก็มีคนมาเดินละ
ใช่ อย่างน้อยก็มีคนไทยเดินผ่านแล้ว
ถึงจะยิงกับเราหน่อยก็เถอะ
เฮ้ยคุณพูดออกกล้องแบบนี้ระวังระวังนะครับ
เอาเด้อเอาเด้อ
ระวังนะครับระวังนะครับระวังดึกๆมา <laughs> ผู้ไม่ประสงค์ดีกำลังมองจากหน้าต่าง
เฮ้ยอะไรกันไม่มีหรอกโหพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกหยอกไม่มีใครหยิบ
อ๋อพูดเล่นใช่ไหม
หยอกหยอกอาจจะแค่แบบว่าสนใจกันน้อยไปหน่อยอาจจะแบบว่าเดินผ่านกันแล้วไม่ทักเลยโอ้โหอุตส่าห์ยิ้มให้ไม่ยิ้มเลย
อ๋อ
ก็
เขาเห็นมึงหน้าหม้อหรือเปล่า
นิดนึงนิดนึงโอ้ยไม่มีหรอกครับผมรักเดียวใจเดียวผมรักแฟน
จริงนะ
จริงครับจริง
ลองไปถามไว้ด้านหลังดูเผื่อมันยืนยันได้เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็น
จริงครับแต่ได้เวลาเดินแล้วฮะ
เอา เหรอโอเค
ถ้าเราไม่มัวเล่นกันอยู่ระหว่างทางเมื่อกี้ก็จะถึงนานแล้วแหละ
กูก็ว่างั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วดูไอ้พวกนั้น เฮ้ย
ทิ้งระยะห่าง
come on bro มาถึงแล้วนี่นะครับ
โอ้ยอย่างที่สุด
Popcorn ใช่ไหมผมอ่านถูกปะ
อ่าฮะพอก่อน
Popcorn Shot เย้ขอบคุณที่เปิดให้ครับ มาครับ
ร้านนี้ก็ไม่ได้ไฮลิกนะ
นะฮะ นี่พาไปดู signature หน่อย วันก่อนที่เราเจอ
โอ้ เลที่อเมริกา
เฮ้ย นี่มัน
เล
ไท
ไทยแท้
ยเท่ไทยเท่
ไทยแท้
เผื่อคนไม่เชื่อนะนี่ไงพริกปีศาจ มันมีไทยไม่พอเว้ยเป็นการ collab กัน นี่
อันนี้ที่ไหนเนี่ยของจีนนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย ประเด็นคือมันเป็นโน้ตอิตาลีใช่ไหม
อ่า
แต่ภาษาเป็นภาษาจีนจีนไม่ก็ญี่ปุ่น
แล้วห่อหนึ่งอย่างแพง3 เหรียญ3 เหรียญ50 เซนต์
ไอ้เหี้ย แม่งโคตรตึง
อะไรนะห่อ20 บาทบ้านเรามาขายห่อเท่าไหร่ห่อเป็นร้อยมั้งเนี่ย
อันนี้ถ้าอยู่บ้านเราห่อเวกมันเป็น10ไหมค่าว่าห่อ10 ไหม
เอออันนี้น่าจะ10 บาท
นั่นแหละ นี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศในร้านว่ามีคิดแคทจากญี่ปุ่น
ของไทยเลย
ใช่ใช่ใช่
ดูดิของไทยเลยอ่ะโอ้โห โอ้ย้
โอ ยอันนี้คือภาษาบ้านเราใช่ปะ
เหี้ย ไปดีกว่า
อ๋อไม่ใช่เอ้ยกูไปอะ
เล่นอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ โห น้ำดื่มอะไรวะเนี่ย นี่นะฮะ คุณต้องการอะไรฮะ
วันนี้โดนโกโก้หลอกขายการ์ดมาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
โดนหลอก
โก้ไหนมึงบอกเพื่อนกูมาซื้อใบไหนมาดูดิ
ไม่ใช่เพื่อนกูนะคนเนี้ย
โอ้โหควาย
ไม่ใช่
กูก็ไม่รู้จักมึงหรอก
อู้ เกินไป
อุ้ย red eye หมดแล้วเหลือแต่ rainbow
นี่ไง
เอ้ย Red Dragon
ตามมาอากาศ ไปโก้เราเดินหา บางสิ่งบางอย่างที่นายต้องการ
มึงอะหาดิ
ได้เดี๋ยวกูเดินดูก่อน
3 4
อุ้ย แค่ ET โอ้ ดีว่า นี่นะฮะ เป็นร้าน figure นะครับผมแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย ว้าว ผมจะเอาให้ดูพอสังเขป มุมกล้องอาจจะเวียนหัวเลยนะท่านผู้ชม ผมอาจจะพาเดินไปดูทุกโซนนะฮะเพราะว่าผมเคยเดินมารอบนึงแล้วแบบว่าพูดยังไงดี มันก็เป็นร้านเล็กๆในเมืองเนี่ยครับ นี่นะฮะเป็น figure ตรงนี้ นี่ เฮ้ยชินันจู ผมไม่ใช่อะไรนะฮะ กล้องอาจจะมองตรงนี้แต่ผมมองตรงนู้นแล้ว กันดั้มนะฮะ อันนี้ก็เป็น figure มิคุนะฮะ แล้วก็มาบอกมาเวล ผมโอ้โหนี่ figure Attack on Titan นะฮะ แต่โอ้โห อันนี้น่าจะซาซาบินะฮะ มีอะไรบ้างวันนี้ มี นี่ไงชินันจูเสียอย่างเดียวผมมีอยู่บ้านวะนะฮะเป็นเวอร์ชั่น RG ก็ ผ่านแล้วขากลับเราแวะญี่ปุ่นด้วยไงแต่ผมขอดูก่อน อะไรโก้
ไม่เชื่อ
ย่า
ไม่เชื่อคำมึง
เจอพลังจอแดน
ไม่เชื่อคำมึง
วิโก้มึงคิดว่ากูเอาดีป่าวะ
แต่
กูอะไรนะอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้คุณบอกผมว่าอะไรนะ
เอาเลย ไม่มีที่ต่อแต่ก็เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะฮะ คุณนิกก็อยากถ่าย story มาถ่ายก็ได้ เอ้ยลืมบอกว่ากล่องที่ผมอยากได้มันคืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะฮะ นี่แอสเตนี่เซนเซอร์ทำมะเขือ นี่นะครับก็คือตัวที่ผมเล็งไว้นะมันก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะ กี่เหรียญวะผมไม่เห็นมันติดอ่ะ เอ้ย แต่ว่าวันนั้นผมมาดูเห็นประมาณ40เหรียญนะครับเห็นเขาบอก 39.99 คือนี่ไงนี่นะฮะ 39.99 เหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยโดยใช้เวท36นะฮะก็จะประมาณ 1,400 กว่าบาท นี่นะฮะ แม่ ST Go Frame นะฮะ ผมมีตัวที่มันเป็นเวทเฟรม PG ของดาบันไปแต่ว่า น่าสนใจน่าสนใจ ดูไว้ก่อนนะฮะดูไว้ก่อน ดูไว้ก่อน นี่ บางทีถ้าผม
มึงดูกูจะเป็นเดกุ
เดกุอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
เสียงวิญญาณเสียงวิญญาณเสียงวิญญาณ
กูได้ยินเสียงวิญญาณด้วย
เหมือนพิกาจูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ได้พูดอะไรนะไม่ได้พูดอะไร
มึงไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมอันนี้มันสไตล์ฟรีดอมเหรอ โอ้
เป็นของ
โห แต่ขากลับเราไว้ญี่ปุ่นอาจจะถูกกว่านี้นะเว้ย
เฮ้ย กอดก่อนได้ก่อนเว้ยซื้อก่อนได้ก่อน
เชียร์ซื้อก่อนได้ก่อนกูเกลียดคำนี้จัง
ซื้อก่อนได้ก่อนผมต่อไปเลย
คุณซื้อการ์ดผมซื้อกันดั้มเอาไหมอ่ะ
เฮ้ยมันต้องอย่างนั้นดิ
เอาครับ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 
โอ้โหจริง
เอาครับเอาครับเอาครับ
หลอกซื้อ
เอาครับผม
ให้มันซื้อตัวให้มันซื้อ
ฮะ
มีตัวหนึ่งแล้วอ่ะเงินเดือนออกมาตั้ง 600อ่ะ
ไม่คือเวลายืนคู่กันอ่ะตัวเดียวมันยืนเหงา
ใช่ มัน เหงา
ไม่มันมีแค่ซีรีส์เดียวในเนี่ย
เหงาเหงา
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยว
ไม่ไงตัวนี้มันตัวนี้ก็มี
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
อย่างน้อยก็ไปยืนเป็นเพื่อนกันมันต้องมีเพื่อนเป็นเพื่อน
มันต้อง ต้องไปกัน
40 เหรียญเลยนะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ตังกู
40 เหรียญคุณ
เอ้ย
กูจะรอกูจะ
ทำงาน เฮ้ยเดี๋ยวคุณฟังผมก่อนคุณทำงานได้ชั่วโมงละ13.50คุณทำแค่เท่าไหร่เอง3 ชั่วโมงกว่าคุณได้แล้วตัวหนึ่งเท่ากับคุณทำงานวันเดียวคุณได้แล้ว2 ตัว3 ตัว
กูถามมึงแค่นี้นะ
วันเดียวคุณแค่วันเดียวแค่วันเดียวเท่านั้นแค่วันเดียว
ร้านจ้างมึงมากี่บาทเนี่ยเย็นแม่ร้านจ้างมึงมาปะเนี่ย
เผื่อคุณได้การ์ดฟรี
เคยเฮียเลย นี่นะฮะ โดน คำตอบคือโดน โดนไอ้เหี้ย ไป
หลังไม่ควรเกี่ยว
แตกอู้ไอโก้กูได้ยินนะเว้ย
มัน 15%
เอ้ย
I don't know
off อ่ะมึง
ลดราคาเหรอ เฮ้ย ถามดิอันนี้ลดไหมครับพี่
อันนี้ไม่ใช่รถนี้กันดั้มนะ
สำหรับมุกนี้กูชอบมุกมึงมาก
แล้วก็เดินไปเลยแล้วก็หายเลย
<laughs> แล้วเขาก็หายไปนะครับนี่ไงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรก็ไม่รู้แบบความทรงจำไงว่าแบบมาอเมริกา
เออ อันนี้อะไรเนี่ย
เอสเทล
เฮ้ย Made in China ว่ะของแท้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เมดอินไชน่า คาสิโน
เดี๋ยวอันนี้ของกู Japan ใช่ไหม Japan ใช่ไหม
ใช่แหละใช่แหละคงไม่ใช่ไชน่าหรอก
เออเอ้ยเอ้าทำไมคำว่าบันไดมันนอกได้วะเพื่อน
ลองดู เฮ้ยบันไดทำไมมันยาว
โก้โก้
ๆบันไดยืด
ไอ้ยาบันไดยืดได้ อ่ะ
เฮ้ยไอฟิวไอฟิวไอฟิว
มึงอะไรเนี่ยจะซื้อ
ไอฟิวไอฟิว
ไอ้ยาโคตรขี้บูลลี่เลยเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหน นี่นะฮะ ก็จะเป็นของโซน figure นะครับ ผมก็จะพาเดินดูนะฮะ นี่นะครับ สวยเอาเหอะ <laughs> Go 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 ได้ปุ๊บ <laughs> ก็เดินออกนอกร้านไปเลย
เออ
เออนี่ไอโก้
มึงก้าวดิเอาเลย
ป๋าป่ะยังไงผมอะเอาตัวนี้แล้วคุณน่ะยังไง
เอ้ย
คุณยังไง
เดี๋ยวผมซื้อเล่แล้ว
<laughs> เคยเหี้ยเลยเฮ้ยการ์ดคุณอยู่ไหนการ์ดคุณอยู่ไหน
ไม่บอกสิครับ
ไหนบอกซื้อการ์ด
ฮะ
ไม่บอกสิครับ
ไหนบอกซื้อการ์ด
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
ผมซื้อกันดั้มคุณซื้อการ์ดจำได้ไหม ผมซื้อกันดั้มคุณซื้อการ์ดมา
เราไม่ซื้อแล้วเหรอ
หึ
มันมีร้านเดียวปะ
มีมาอันเดียวอันเดียว
ใช่มีร้านเดียว เฮ้ยที่ดิวกับโก้มันไม่ใช่อันนี้ไง ใช่ไหม
ฮะ ใช่ใช่ใช่
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันก็ซื้อไปแค่ลองแค่ไม่กี่ใบไง
เออใช่
เออโก้
มึงซื้อไปลอง
มึงมาแล้วอ่ะโก้
มึงมาแล้วโก้มึงเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ
เออ มึงมาเหยียบที่ร้าน
มึงหุบปากหุบปากแล้ว
มึงมีเพื่อนเนาะ มึงมีเพื่อนแล้ว
อย่างน้อยมึงต้องซื้ออย่างหนึ่งนะเว้ยเวลามันแบบว่ามันเจอ
เล่นด้วยกันไง
ถูก
ใช่เนี่ยมึงซื้อมากูก็จะได้มีเด็กเล่นด้วยกับมึง
ถูกมาอเมริกาอย่างน้อยมึงต้องซื้ออย่างน้อยอย่างหนึ่งนะเว้ย
จริง ใช่ อย่างหนึ่งไอ้โก้
เข้าร้านมาแล้วอ่ะมึงต้องซื้อ อย่างน้อยมึงต้องซื้อเพราะว่ามึงเข้ามาแล้วถูก
เหี้ย
ไม่ซื้อให้ของ
ปะ
ใช่ไหม
ฝากแล้วแต่ซื้อนี่นะซื้อให้คอตอแต่มาจากญี่ปุ่นนะไม่ได้มาจากอเมริกาแต่ซื้อจากอเมริกา
อ๋อ เอาไอ้โก้เอาเลย
โอ้
ดูหน้าเจ้าของคนขายก็คือแบบเอาไอ้โก้
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวกูหยิบให้
เออนี่ให้นิกเป็นคนหยิบเลย
เฮ้ยมึงอาจจะได้
ไอ้แค่
จะได้ซื้อจะได้ซื้อ
เออถ้าไม่ได้ก็ซื้อเพิ่ม
ห่วย ไปเดินหางานเดินหางานเดินหา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย50 เหรียญครับท่านผู้ชมดูไว้50 เหรียญไอ้เหี้ย
แกเลยมึงเอาที่อะไรของขับรถผ่านเต็ม
มา
ซองเดียวเองเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตั้งต่อ